สวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปชมสถานที่หนึ่งที่สําคัญมากๆนะคะในจังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นก็คือที่ไหนคะนั่นก็คือเกียวพาร์คโลกนะครับซึ่งเป็นที่ที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันในวันนี้นะครับเกียวพาร์คโลกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สาคัญนะครับก็เราจะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆทั้งตอนนี้วิทยาแล้วก็สร้างจุฬาบันที่สําคัญมากมายนี่คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือที่คนไทยเรียกกันว่าคุณย่าโมวีรสตรีผู้กล้าหาญที่เป็นที่เคารพรักของชาวโคราชตั้งอยู่กลางใจเมืองนครราชสีมาณหนา้นาประตูชุมพลสําหรับใครที่มาถึงโคราชแล้วก็ต้องแวะมา,ก,ะากราบไหว้สักการบูชาคุณย่าโมให้ได้เลยค่ะรถเปิดประตูอีสานสู่โคราชห้องรับแขกประเทศไทย ก่อนอื่ทุกคนรู้หรือไม่คะจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดเดียวของไทยที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโก้ให้เป็นเมืองแห่งสามมงกุฎได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกร,รา,าชโคราชจีโอพาร์คนั่นเองค่ะและที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือจีโอพาร์คค่ะ โคราชสีโอพ์คนะคะครอบคุมพื้นที่ทั้งหมด5อำเภอนะคะนั่นก็คือ1อเภอสีคิ้ว2สุเมิน3ขามทะเลสอ4อเภอเมืองและ5อเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะและตอนนี้เราก็ได้มาถึงกันแล้วนะคะที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินในจังหวัดนคนรราชสีมาอเภอเมืองค่ะ ต่อนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรค์ค่ะและนี่นะคะก็คือช้างดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะและต่อมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะนี่นะคะก็คือสยามแรปเตอร์สวัสด์เป็นตัวที่12ของประเทศไทยและเป็นตัวที่4ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เราได้นำมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะต้องบอกว่าสนุกมากมากเลยค่ะเราได้ทั้งความรู้ใหม่ๆทั้งยังได้เห็นถึงความเป็นมาต่างๆในอดีตด้วยนะคะต่อมานะคะเราก็ได้มาแวะซื้อของที่ละลึกกันค่ะ และหากลับนะคะเราก็ได้มาแวะกินข้าวกันที่เทอร์มินอลโคราชค่ะ